บ่ มึงบ่ขี้บ่ล้างน่
ะ <laughs> แม่นบ่นี่
หายแล้วบ่เจ้า
โอ้ หายแล้วบ่
ท้องแข็งตึงลึงเลยว่ะ
บักใดขี้บ่ล้างน่ะ ไปล้างน่ะ ขี้ก้นส่ำเขียด
อยู่ได้ไหม
ไอ้นี่ฮะ
กินข้าวยังวันนี้
โอ้ กินแล้ว โอ้
แล้วพี่ประธานล่ะ ได้ข่าวว่าไม่สบาย เป็นไงบ้าง
เออ ลืมเลย
เป็นไง
แกไม่สบายตอนประมาณ 3-4 ทุ่มเนี่ยแหละ แกกินบักอะหยังอะ บักสมมอบ่
โอ้ ได้ข่าว
บักสมอ
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้ไปโรงพยาบาลด้วยนี่ เป็นไงบ้าง
ใช่ ใช่ ก็อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ก็กินข้าวได้ปกติ แต่หมออาจจะบอกว่าคุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการกิน ก็ประมาณนั้น
ครับ
ครับ
เอาวันนี้
ว่า
เหงาๆ รู้สึกเหงา ทำให้ผมหัวเราะได้ไหม
ได้
มิสเตอร์นี่ โอ้ย เอาดีๆ สิ
เอ้า ก็นี่ดีๆ แล้วไง จะทำยังไงให้คนหัวเราะ ก็ต้องทำแบบนี้แหละ เราเล่นสดกันไง แบบธรรมชาติ ธรรมชาติ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็ชอบ แม่นบ่ สวัสดีครับ ผมลืมสวัสดี
สวัสดีครับ
ถึงเวลากินยาแล้วนะพี่อะ
บ่เมื่อยบ่ครับ บ่เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่ครับ แต่มันไม่สบาย
เอา ได้ข่าวว่าพี่ไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ พี่พูดภาษาอังกฤษ ภาษาอะไรได้บ้าง
เราไม่ได้ถึงกับว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้นะ
ครับ
เราแค่ฟังออก ตอบโต้ได้ แล้วก็ประมาณว่า เซ สวัสดี สวัสดี ไฮ หรือจีน หรืออิตาลี หรืออิสราเอล หรือจีน แล้วก็ไทย อังกฤษ เพราะมันไม่ได้พูดเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ทักทายอะ ทักทาย เข้าใจไหมคำว่าทักทาย เราไม่ได้แบบเป็น โอ้ย หัวอย่างของกูวะ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ย เมื่อย
อ่ะ มันไหม ลองพูดนะ
ลองพูดภาษาแปลกๆ ได้ไหม ไม่ใช่อังกฤษอะ ลองพูดให้ฟังหน่อย
ก็เป็นภาษาจีน
มา มา
你好吗
你好吗 แปลว่า
你好 ก็สวัสดี ถ้าสมมติว่าถ้าเชิญลูกค้าเข้าในร้านหรืออะไรก็ ลืมแล้ว เดี๋ยว 你好请进来看看แหละ
ค้านค้าน
看看 看看
โอ้
ประมาณนี้ เออ แต่ถ้าเขาตอบโต้มาเราก็ไม่รู้ แต่ใช้ภาษามือเอา เพราะสมัยก่อนน่ะ ในยุคหินนะ เขายังพูดภาษาคนไม่ได้ เขายังอุบะ อุบะ อุบะ หิวข้าวก็ทำอย่างนี้ เข้าใจไหม ถ้าปวดหัวก็ทำอย่างนี้
มึงบ่เมื่อยบ่ มึงบ่ขี้บ่ล้างน่ะ
เออ แม่นบ่นี่
หายแล้วบ่เจ้า
โอ้ หายแล้วบ่
ท้องแข็งตึงลึงเลยว่ะ
บักใดขี้บ่ล้างน่ะ ไปล้างน่ะ ขี้ก้นส่ำเขียด
โอ้โห เนี่ยท่าน
กูว่ามันงูเห่ากูเข้าไปเลย อ้าว พูดกับงูตอดกู
ใหญ่ทับใหญ่นะท่าน
เป็นเกลียวเลยนะ
โอ้โห
แล้วแหลมขึ้นมาเด็ดปีกนะ โอ้ เม็ดพริกเต็มเลย มึงนี่แหละ กูล้างขี้นะ
ล้างขี้ ไปล้างขี้
ของตามหรือเปล่า
ของข้อยยังได้ ข้อยบ่ได้ปวดท้อง
ของอ้ายอยู่ไส อ้ายบ่ได้เข้าห้องน้ำเอา
ก็มีแต่เจ้าละอยู่เฮือน ข้อยไปเตะบอลมาเมื่อนี้
โอ้ ตีกันนะแม่ ของเจ้านั่นแหละ
บ่เมื่อยบ่ บ่เมื่อยเหรอ
เมื่อยอยู่ โอ้ เราเล่น
เอาภาษาอิตาลี ภาษาอิตาลี
มื้ออื่นข้อยสิพาเจ้าไปอ่อยหนูมื้ออื่นนะ
เออ ได้เลย
ไป พี่น้องเขาขอ
อ่อยหนูทำแบบนี้หรือเปล่า อ่อยหนู
ไม่ใช่ คนละหนู พี่น้องเขาขอมาว่าอยากเบิ่งแบบว่าวิถีชาวบ้านเขาไปอ่อยหนูยิงหนูนะ
ได้ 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 ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับพี่น้อง ครับ ถ้าว่าคลิปนี้ไปนะครับ ผมจะทำวิถีบ้านๆ ให้ดูนะครับ อ่อยหนูนะครับ ยิงหนูนะครับ พาประธานไปยิงหนูนะครับ อยู่สี่แยกบ้านนาโพนะครับ บ้าไปบ่แม่น อ่อยหนูยิงนี่นะครับ อีสานบ้านเฮาเนาะ เกี่ยวข้าวออกเนาะพี่น้องเนาะ ต้องหายิงหนูครับ ผาก็เตรียมไว้แล้ว ประธานเตรียมปืนผาไว้แล้วสองอันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอ่อยหนู เจ้าเคยไหม เคยอ่อย
ไม่เคย เพราะอยู่แต่กรุงเทพอย่างเดียว ซื้อกินอย่างเดียว ตัวละ 1,500 หนูอ่ะ
นี่ต้องดู ฮะ ตัวละ 1,500
ใช่ ขาวๆ อวบๆ ฟูอย่างนี้เลย
<laughs> มาคนละหนูแล้วนะ
อ๋อ คนละหนู
ฝากพี่น้อง
ครับผม ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ ว่าไป
ว่าไป
สวัสดีภาษาอิตาลีนะครับ
Ciao ciao บักฟังกุลอ
ว่า
ว่าไป พี่น้อง
ปิดได้ไหม
สวัสดีครับ